أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงคอร์สฟิกมุกอรันนะครับศาสนกิจเปรียบเทียบนะครับในช่วง การละหมาดตามท่านนบีตามที่ท่านนบีมุสลิมได้พูดไว้ว่าพวกทั้งหลายจงสมัครละหมาดเสมือนว่าพวกท่านนั้นเห็นฉันละหมาดครับพี่น้องที่รักยิ่งครับก็ในเรื่องของการเรียน ฟิกมุกอรอนเนี่ยผมก็ได้ย้ำเป็นประจำนะครับในเรื่องของ การปฏิบัติศาสนกิจโดยเฉพาะเรื่องของการละหมาดเนี่ยเป็นสิ่งที่มุสลิมเราต้องมีความปราณีตเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า มันคือสิ่งที่สำคัญอันดับแรกเลยนะครับที่เราถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์ถ้ามันดีทุกอย่างก็จะดีแล้วก็พี่น้องที่รักยิ่งครับ มุสลิมเรานั้นแน่นอนที่สุดที่เราทำอามัลอิบาดะห์เราต้องทำตามรูปแบบที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกเราเท่านั้นก็คือตามกิตาบุลลอฮ์และก็ตามสุนนะตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ทีนี้เมื่อเรามาคุยเรื่องของการละหมาดเราก็จะพบว่าการละหมาดนั้นส่วนใหญ่เป็นสายรายงานที่ซอฮาบะห์ บอกให้เราทราบอีกทีนึงถึงวิธีการละหมาดของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่ง มีหลายๆเรื่องครับที่เราจำจำกันมาโดยที่เราเข้าใจว่าเราทำตามตัวบทแต่บางทีมันอาจจะเป็นเพียงความคิดเห็นของอาจารย์ของเราก็เป็นไปได้ หลายครั้งเราไม่ได้พูดแบบนี้เลยที่ว่าเนี่ยฉันยึดตัวบทฉันเป็น กลุ่มที่ยืนหยัดที่สุดแล้วในปัตตภีนี้หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผมถ้าที่คิดกันแต่ว่าถ้าเรามาดูในเรื่องการละหมาดเราจะพบว่าหลายประเด็นมากๆเลยนะครับที่ว่า ไม่ใช่ไม่มีไม่มีตัวบทที่ชัดเจนที่ระบุไว้แต่เป็นคำอธิบายที่นักวิชาการมาอธิบายไปอีกทีนึงอย่างประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ <coughs> ตกลงการสุญูดซะฮวีนั้นต้องสุญูดอย่างไร สุญูดซะฮวีก็อย่างที่เราทราบก็คือเมื่อมีความผิดพลาดเมื่อมีการหลงลืมในการละหมาดพี่น้องอาจจะละหมาดเกินพี่น้องอาจจะลืมนั่งตะชาฮุดพี่น้องอาจจะลืมอิริยาบถใดที่ว่าเป็นอิริยาบถอิริยาบถที่สำคัญในเรื่องของการละหมาดเนี่ยก็ถึงเวลาปุ๊บเราก็ต้องมีการสุญูดซะฮวีซึ่งเราได้คุยไปแล้วว่าตรงสุญูดซะฮวีเนี่ยก่อนสลามหรือหลังให้สลามซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่มีคีลาฟแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการตีความ วันนี้เช่นเดียวกันครับตรงสุญูดซะฮวีเนี่ยสุญูดยังไงแน่นอนครับไม่มีคีลาฟที่ว่าเรื่องของสุญูดเนี่ยต้องมีการสุญูดสองครั้งซัจดะเตน สุญูดซะฮวีเนี่ยต้องมีการสุญูดเพิ่มมาอีกสองครั้ง ตามทัศนะที่พี่น้องยึดคือจะก่อนสลามหลังให้สลามหรือว่าขึ้นอยู่กับว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นในพฤติกรรมหรือเกิดขึ้นในคำพูดหรือว่าอะไรก็ตามอันนี้ก็ตามที่ทัศนะที่พี่น้องได้ยึดว่ามันน่าจะเป็นทัศนะที่ถูกต้องที่สุดแต่ประเด็นก็คือว่าการสุญูดซะฮวีเนี่ยตอนนี้เราชัดเจนแล้ว อย่างน้อยที่สุดถ้าเราจะแบ่งก็คือจะมีก่อนให้สลามกับหลังให้สลามถูกไหมครับผมสลามที่ทำให้เสร็จสิ้นการละหมาดเนี่ย ทีนี้มันก็จะมีประเด็นละ ถ้าเกิดว่าเราสุญูดซะฮวีหลังให้สลาม เราต้องสลามอีกรอบไหม เช่นเดียวกันถ้าเราสุญูดซะฮวีแล้วจะก่อนสลามหรือหลังสลามก็ตามแต่เราต้องอ่านตะชาฮุดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหมายความว่าตอนนั้นตั้งแต่ชาฮุดสุดท้ายใช่ไหมครับเราอ่านอัตตะฮิยาตุของเราเราอ่านศอลาวาตเราอ่านดุอาที่เราอยากจะอ่าน ทีนี้พอถึงเวลาถ้าเกิดว่าเป็นสุญูดซะฮวีที่ต้องสุญูดก่อนให้สลามเราก็จะสุญูดอีกสองครั้ง อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรก็อีกสองครั้งพอสุญูดซะฮวีอีกสองครั้งปุ๊บทีนี้แหละครับพี่น้อง มีคีราฟแล้วว่าให้สลามเลยไหมหรือว่าต้องอ่านตะชาฮุดก่อนไม่ว่าท่านจะยึดทัศนะใดก็ตามก็ล้วนเป็นทัศนะที่วางอยู่บนพื้นฐานของการวินิจฉัยทั้งสิ้นนะครับผม เอ่อมาชาอัลลอฮ์ครับคุณสมัยสลามานะครับรับชมจากเราวัดกุศลามตุลลอฮ์การทุเช่นเดียวกับคุณนะรุ่งอรุณนะครับผมบารักัลลอฮุฟีกุมจามีอันพี่น้องท่านใดทักมาผมมีข้อความขอมาอีกครั้งหนึ่งครับผมงั้นตอนนี้ครับเรามาดูกันกับหลักสูตรที่เราพูดคุยกันถึงตอนนี้นะครับก็คือหนังสือบิดาตุลมุชฮิดวะฮิยาตุลมุกตะซิดของอิบนุรุชรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับผม เอ่อครับคุณหมอสกีนะทักมานะครับสลามถึงคุณหมออัดด้วยนะครับผมครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมอ่ะเรามา คุยกันว่าอัมมาซิฟะตุสุญูดอัสซะฮวีฟะอินนะฮุมอิคตะลาฟูฟีซาลิกครับส่วนรูปแบบลักษณะการสุญูดซะฮวีเนี่ยก็มีคีลาฟกับว่าตกลงเนี่ยสุญูดซะฮวีเนี่ยยังไงกันเนี่ยอย่างที่บอกก็คือโอเคต้องสุญูดสองครั้งนี่แหละถ้ามีการผิดพลาดก็ต้องสุญูดสองครั้งแต่ตกลง สุญูดแล้วต้องมีตะชาฮุดไหมหรือต้องมีสลามต่างหากหรือเปล่า ต้องสลามอีกครั้งไหมต้องมีตะชาฮุดไหม فإنهم اختلفوا في ذلك فرأى مالك أن حكم السجدتين السهو إذا كان بعد السلام أن يتشهد فيها ويسلم منها อ่ะ ท่านใดที่ตามมัซฮับของอิหม่ามมาลิกนะครับอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกว่าไงครับ ในกรณีที่เราสุญูดซะฮวีถ้าเป็นการสุญูดหลังให้สลามมัซฮับอิหม่ามมาลิกก็มีทั้งหลังกับมีทั้งก่อนใช่ไหมครับถ้าเกิดมัซฮับอิหม่ามชาฟีจะมีก่อนให้สลามอย่างเดียวที่เราคุยกันไปแล้ว อิหม่ามมาลิกบอกไงครับถ้าสุญูดซะฮวีเนี่ยในกรณีที่สุญูดหลังให้สลามเนี่ย หมายความว่ายังไงหมายความว่าพอเรารู้เรามีข้อผิดพลาดแล้วโอเคแล้วแล้วทีนี้เราต้องสุญูดซะฮวีแล้ว เราอ่านตะชะฮุดของเราอัตตะฮิยาตุเราอ่านศอลาวาตอ่านอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเราให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมตุลลอฮ์แล้วก็สุญูดอีกสองครั้ง อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรแล้วพอขึ้นมาปุ๊บอิหม่ามมาลิกบอกว่าต้องอ่านตะชะฮุดแล้วก็ต้องให้สลามอีก ต้องอ่านตะชะฮุดแล้วก็ต้องให้สลามด้วยเช่นเดียวกันอันนี้คือตามทัศนะของอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์ แต่ถ้าหากว่าสุญูดซาวีนั้นทำก่อนให้สลาม หากสุญูดซาวีนั้นทำก่อนให้สลามอิหม่ามมาลิกบอกว่าไงครับก็ให้อ่านตะชาฮุด ส่วนสลามเนี่ยก็ถือว่าสลามเดียวรวมกันหมดเลย หมายความว่าไงอิหม่ามมาลิกบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ว่าคุณต้องสุญูดซาวีก่อนให้สลามเนี่ยคุณก็อ่านตะชาฮุดอะไรของคุณให้เรียบร้อยเลยหลังจากนั้น ก่อนให้สลามคุณก็สุญูดอีกสองครั้ง พอขึ้นมาปุ๊บอ่านตะชาฮุดแล้วก็สลามทีเดียวจบเลยไม่ต้องสลามเบิ้ล อันนี้คือตามทัศนะของอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่าอันนัสสลามมินัสสลาฮุวะสลามมินฮาก็คือนั่นแหละสลามเดียวกันรวมกันไป วะบีกอลชาฟีอี เช่นเดียวกันครับอิหม่ามชาฟีก็เห็นด้วยกับอิหม่ามมาลิกเฉพาะในกรณีที่สุญูดซาวีก่อนสลาม เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่เราคุยกันก็คืออิหม่ามชาฟีมองว่าสุญูดซาวียังไงก็ต้องสุญูดก่อนสลามเท่านั้น แล้วก็เห็นด้วยกับอิหม่ามมาลิกว่าถ้าสุญูดซาวีก่อนให้สลามเนี่ยพอสุญูดไปแล้วสองครั้งต้องอ่านตะชาฮุดแล้วถึงให้สลาม ต้องอ่านตะชาฮุดถึงให้สลามพี่น้องบางคนเอบอกเอ๊ะฉันเรียนมาสายซุนนะห์นี่ต้อง ไม่มีตะชาฮุดไม่ใช่เหรอตกลงอ่านตะชาฮุดนี่ไม่ใช่ซุนนะห์หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเราค่อยๆไปด้วยกัน อิซกานะสุญูดกุลละฮูอินดะฮูกับลัสสลามโอเคนี่ก็มีอะไรนะครับก็คือทัศนะอิหม่ามชาฟีก็คือสุญูดซาวีเนี่ยต้องก่อนสลามอยู่แล้วนะครับผมวะกัดรุยะอันมาลิกอันนะฮูลา ยะตะชาฮัดลิลละตีกับลัสสลาม ลูกศิษย์ลูกหาของอิหม่ามมาลิกบางคนอ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิหม่ามมาลิกไม่ได้บอกอย่างนี้อิหม่ามมาลิกบอกว่าถ้าก่อนให้สลามเนี่ยไม่ต้องมีตะชาฮุด ถ้าก่อนให้สลามไม่ต้องมีตะชาฮุดอีกรอบแล้วก็คือคุณอ่านตะชาฮุดอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคุณจะให้สลามใช่ไหมคุณสุญูดไปเลยสองครั้งขึ้นมาปุ๊บ สลามไปเลย ไม่ต้องจะตะชาฮุดใหม่อีกครั้ง ซึ่งทัศนะนี้ครับก็ หลายกลุ่มก็จะมีกลุ่มใหญ่เลยของนักวิชาการที่พูดทัศนะนี้ซึ่งซุนนะห์บ้านเราส่วนใหญ่ที่ผมรู้ก็คือก็หลายๆท่านก็จะเลือกทัศนะนี้ก็คือว่า ในกรณีก่อนสลามเนี่ยก็มีตะชาฮุดและสุญูดไปสองครั้งแล้วก็ให้สลามแล้วก็จบไปเลย قال أبو عمر أما السلام من التي بعد السلام فثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم وأما التشهد فلا أحفظه من وجه ثابت ทีนี้ครับเชคอบูอุมัรเนี่ยครับผมบอกว่าไงครับอัมมัสสลาม การสลามเนี่ยที่สลามเบิ้ลรอบสองเนี่ยในกรณีที่คุณสุญูดซาวีหลังจากให้สลามแล้ว คือพี่น้องจำได้มีตัวบทด้วยที่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสุญูดซาวีหลังให้สลามคือหลังจากที่มาคุยกับซอฮาบะห์พอรู้ปุ๊บท่านนบีก็มาสุญูดซาวีแล้วท่านนบีก็ให้สลาม ก็แปลว่าที่สลามเบิ้ลสองรอบเนี่ยอันนี้มีสายรายงานอันนี้คือท่านอบูมัรบอกไว้แต่การต้องมาอ่านตะชาฮุดใหม่เนี่ย ท่านอบูอุมัรบอกว่าฉันไม่เคยเจอตัวบทที่น่าเชื่อถือได้นะที่พูดถึง ฉันไม่เคยเจอตัวบทที่น่าเชื่อถือได้ที่พูดถึงที่ว่าต้องมาอ่านตะชาฮุดอีกครั้งหนึ่ง وسبب هذا الاختلاف هو اختلافهم في تفسير ما ورد من ذلك แปลว่าตอนเนี้ยประเด็นคีลาฟเกิดจากอะไรครับหลักๆก็มีอยู่สองประเด็นที่มีคีลาฟกัน สาเหตุที่เราไม่มีคีลาฟอย่าลืมนะครับเรากำลังพูดถึงปราชญ์ระดับซะลัฟนักวิชาการที่ท่านนบีมุสลิมรับรองมาในยุคก่อนๆปราชญ์ระดับซะลัฟเนี่ยท่านบอกว่าศึกษาตัวบทมาแล้วแล้วก็ทีนี้พอมาพูดถึงสูตรซาวีเนี่ยมีความเห็นต่างมีเสียงต่างแล้วว่าตกลงเนี่ยสูตรซาวีเนี่ยต้องอ่านตะชะฮุดใหม่ด้วยไหมต้องอ่านและอัตตฮิยาตุใหม่ด้วยไหม ในกรณีนี้นะครับ คีลาฟสองอย่างคืออะไรครับประการแรกครับ สายรายงานที่มีตกลงซอฮีฮ์จริงหรือเปล่าเพราะอบูมัตเลยบอกว่าไงอบูมัตบอกว่าสายรายงานที่บอกว่ามีอ่านตะชาฮุดอีกรอบนึงนะมันมันไม่ซอฮีฮ์นะ มันไม่ซอฮีฮ์ แต่ก็มีนักวิชาการบางส่วนมองว่ามันซอฮีฮ์ เอาล่ะครับผมอันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่ว่าใครใครเคร่งไม่เคร่งละหรือว่าใครยืนหยัดไม่ยืนหยัดแล้วแต่ประเด็นไม่อยู่ตรงไหนครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ตกลงเนี่ยหะดีษที่พูดว่ามีการตะชาฮุดเนี่ยสายรายงานเชื่อถือได้ไหมนี่ก็ต้องกลับไปที่ผู้เชี่ยวชาญหะดีษแล้วก็ต้องกลับไป ฟังผู้เชี่ยวชาญหะดีษเพราะว่าไม่มีใครเป็นผู้เชี่ยวชาญหะดีษใช่ไหมครับอย่างน้อยเท่าที่ผมรู้ก็ ผู้ที่เป็น ระดับแนวหน้านะครับใน เรื่องหะดีษเนี่ยบ้านเรามีน้อยของน้อยของน้อยมากๆนะครับผม อันนี้ก็สาเหตุที่มีความเห็นต่างว่าตกลงมีตะชาฮุดไหมก็คือตกลงตัวบทมันซอฮีฮ์ไม่ซอฮีฮ์คนที่บอกว่าซอฮีฮ์ก็บอกว่าต้องตะชาฮุดก็คืออย่างอิหม่าม ชาฟีรอฮิมุลลอฮ์กับอิหม่ามมาลิกเนี่ยมองว่าตัวบทซอฮีฮ์ท่านก็บอกว่าต้องตะชาฮุดแต่ในขณะที่มัซฮับอื่นหรืออาจจะเป็นนักวิชาการรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังก็บอกว่าตัวบทมันไม่ซอฮีฮ์นะเชคอัลบานีบอกว่าไม่ซอฮีฮ์เพราะนั้นมันไม่ซอฮีฮ์เพราะนั้นเมื่อไม่ซอฮีฮ์ปุ๊บก็ไม่มีชาตะชาฮุด ตกลงไม่ใช่ว่าใครตะแบงใครไม่ตะแบงแต่ว่ามุมมองที่มีต่อหะดีษตกลงมองยังไง บทที่พูดเรื่องตะชาฮุดเนี่ย ตกลงมองกันยังไงอันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งสาเหตุที่สองครับสาเหตุที่สองเขามองว่าไงครับ มีการเปรียบเทียบว่าสุญูด ที่เราสุญูดเพิ่มอีกสองครั้งเนี่ย มันก็เหมือนกับสุญูดที่เราสุญูดในตอนแรกสองครั้ง มันเหมือนกันมันใช้หุกกลมเดียวกันมันไม่ใช่เป็นการแยกระหว่างส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่ง คือถ้าแยกระหว่างส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งส่วนแรกแต่มีตะชาฮุดส่วนที่สองก็ต้องมีตะชาฮุด แต่ถ้ามันไม่แยกกันถ้าถือว่ามันก็มันอยู่ในสถานะเดียวกันก็ตะชาฮุดก็อ่านไปแล้วไงเพราะนั้นสุญูดก็เพียงพอแล้วเพราะนั้น ก็เป็นสองสาเหตุหลักๆครับที่มองว่าตกลงเนี่ยต้องมีการอ่านตะชาฮุดไหมเรามาดูทัศนะของอบูบักรบินมุนซิดอิบนุมุนซิดกันครับผมอิบนุมุนซิดมองว่าไงครับอิกตะลฟัลอุลามะฟีฮาซิลมัสอะละอะลาซิตตะติอักวาลินอิบนุมุนซิดขยายความให้มากขึ้นไป ให้ชัดเจนขึ้นอีกบอกว่าไงครับประเด็นเรื่องของการสุญูดซาวีและตะชาฮุดไม่ตะชาฮุดเนี่ย มีอยู่ไม่ต่ำกว่าหกทัศนะ เรื่องที่ว่าตะชาฮุดไม่ตะชาฮุดสลามไม่สลามเนี่ยนะครับผมมีอยู่หกทัศนะที่อิบนุมุนซิดว่ามา วันนี้พี่น้องอาจจะบอกว่ามึนนิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนท้ายผมจะสรุปให้อินชาอัลลอฮ์นะครับผม หกทัศนะอิบนุมุนซิดบอกครับฟะกาละตออิฟะก็มีกลุ่มหนึ่งลาตะชะฮัดฟีฮาวะลาตุตัสลีม คือ สุญูดซะฮวีเนี่ยไม่ว่าคุณจะสุญูดก่อนให้สลามหรือหลังให้สลามเนี่ยคุณไม่ต้องมีตะชาฮุดเสริมไม่ต้องมีสลามเสริมมีเท่าที่มันควรจะมีแค่นั้นก็พอ คือถ้าคุณละหมาดปกติใช่ไหมคุณมีตะชาฮุดเรียบร้อยใช่ไหมคุณสุญูดเรียบร้อยใช่ไหมคุณจะสุญูดซะฮวีก็สุญูดซะฮวีสองครั้งให้สลามจบไปเลย หรือต่อให้คุณจะสุญูดซะฮวีหลังให้สลาม คุณก็อ่านตะชาฮุดให้เรียบร้อยใช่ไหมคุณให้สลามใช่ไหมแล้วก็สุญูดซะฮวีสองครั้งแล้วก็จบไปเลยไม่ต้องมีสลามอีกอันนี้ก็เป็นทัศนะที่อิบนุมุซิดบอกว่าเป็นนักวิชาการกลุ่มแรกก็มองแบบนี้ครับซึ่งก็ บ้านเราถ้าที่ผมเจอมาหลายท่านก็มักจะตามทัศนะนี้ ทัศนะนี้มาจากใครล่ะครับวะบีกอละอานัสบินมาลิกซอฮาบะห์พูดครับพี่น้องท่านอานัสบินมาลิกเนี่ย เวลาสอนลูกศิษย์ลูกหาสอนแบบนี้เช่นเดียวกับท่านฮัสซันท่านอัตตอครับผม เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นระดับกีบาร์นะครับก็เป็นระดับอุลามะแบบระดับอาวุโสนะครับผมก็มองว่าไม่มีตะชาฮุดเพิ่มนะไม่มีการให้สลามเพิ่มก็แปลว่าท่านมองว่าแน่นอนหะดีษที่พูดในเรื่องเนี่ยท่านมองว่ามันไม่ใช่ซอฮีฮ์ไม่ได้มาจากท่านนบีมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะกาละกอมุนทัศนะที่สองตรงกันข้ามกับทัศนะแรกครับมีทั้งตะชาฮุดแล้วก็มีทั้งสลาม คุณจะให้ สละคุณจะสยูดเนี่ยก่อนให้สลามหรือสยูดหลังให้สลามเนี่ยก็ต้องมี สลามเพิ่มแล้วก็ต้องมีตะชาฮุดเพิ่มวะกาละกอมุนฟีฮาตะชาฮุดฟะกัดบิดูนิตัสลีมบางทัศนะก็มองว่าไงครับบางทัศนะก็บอกมีตะชาฮุดเพิ่มมา แต่สลามไม่มีเพิ่มละมีเท่าที่มีนั่นแหละแล้วก็จบไปมีแค่ตะชาฮุดเพิ่มนะ วะบีกาละอัลอัลฮุกอัลอัลอัล ฮัก ฮักัมนะครับผม วะฮามาดวะนะคาอีนะครับผมก็ นักวิชาการเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมีกลุ่มนักวิชาการระดับสลัฟรุ่นก่อนก็มองว่าไงครับก็ มีตะชาฮุดนะแต่สลามไม่มีเพิ่มละ ก็คือเมื่อเมื่อมีการสุญูดซะฮวีปุ๊บคุณก็ ต้องอ่านตะชาฮุดใหม่เพิ่มใหม่นะแล้วก็ถ้ามันเป็นก่อนให้สลามคุณก็สลามเดียวจบ ถ้ามันเป็นหลังให้สลามคุณก็ต้องสลามอีกที เอาก็มาถ้าเป็นหลังให้สลามคุณก็ไม่ต้องให้สลามแล้ว วะกาละกามุนมุกาบินฮาซาอีกกลุ่มหนึ่งพูดตรงข้ามกัน กับทัศนะของท่านฮามากับท่านนะคออีก็คือว่ามีแต่สลามนะไม่มีตะชาฮุด วะว่ากาลุอิบนุซีรีนระดับกิบาเช่นเดียวกันนะครับอิบนุซีรีนท่านมีทัศนะว่าอย่างนี้วัลกาลุลคามิซุทัศนะที่ห้าว่าไงครับอินชาอะตะชะฮัดวะซัลละมะวะอินชาอะลัมยัฟอัล ก็แล้วแต่เลยละกันอ่ะคุณจะตะชะฮุดคุณจะสลามเพิ่มก็ทำได้คุณจะไม่ตะชะฮุดเพิ่มคุณจะไม่สลามเพิ่มก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเรื่องนี้เปิดกว้างไปเพราะมันไม่ใช่วาญิบไม่ใช่อะไรนี่ก็เป็นทัศนะที่ห้า วารุวิยะซาลิกานั้นอัตตอก็อ้างว่าเนี่ยท่านอัตตอจริงๆท่านมีทัศนะอย่างนี้ต่างหากนะครับผมอันนี้ก็วัลลอฮุตะอาลาอาลัมต่อไปทัศนะที่หกครับผม ทัศนะของมัซฮับอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลอันนะฮูอินซะจดาบะดัสสลามตะชะฮัดวะอินซะจดากับลัสสลามลัมยะตะชะฮัดถ้ามันเป็นสุญูดก่อนให้สลามต้องมีตะชะฮัดเพิ่ม แต่ถ้าเป็นสุญูดหลังให้สลามก็ไม่ต้องตะชะฮุดแล้ว ซึ่ง ตัวอิบนุมุนซิรก็บอกว่าเนี่ยเราว่าทัศนะนี้เนี่ยเป็นทัศนะของอิหม่ามมาลิกมากกว่ากอลาอบูบักรก็ซะบะตะอันนะฮูกับบะรอฟีฮาอัรบะตักบีรอตวะอันนะฮูซัลละมาเพราะว่ามันก็มีสายรายงานที่บอกไงครับอบูบักรบอกว่ามีสายรายงานจากนบีในเรื่องของสุซาวีเนี่ยท่านนบีได้ทำการตักบีรรวมทั้งหมดสี่ครั้งก็คือมีการตักบีรเพิ่มเข้ามาซึ่งเมื่อนับจำนวนปุ๊บก็แปลว่า มันมีเรื่องของสลามเข้ามาด้วยซึ่งตัวบทนี้ต้องอาศัยการตีความวะฟีซุบูตีวะฟีซุบูติตะชะฮุดิฮิฟีฮานะซรตัวของเอ่อ อิบนุมุนซิรท่านบอกว่าไงครับ สายรายงานที่บอกว่าต้องตะชะฮุดใหม่เนี่ยเป็นสายรายงานที่ตัวท่านก็มองว่ามันไม่น่าจะซอฮีฮ์ มันไม่น่าจะซอฮีฮ์ โอเคครับพี่น้องแล้วตกลงพี่น้องจะเลือกทางไหนดีก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีทัศนะที่ยึดที่ชัดเจนถ้าพี่น้องยึดชาฟีอีพี่น้องก็ดูตามมัสยิดชาฟีไปเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตีความจามทัศนะ ย้ำนะครับไม่ใช่ว่าต้องปฏิเสธสลัฟทั้งหมดถึงจะแสดงว่าเป็นสุนนะเป็นคนยืนหยัดอย่างแท้จริงอันนั้นหลงทางนะพี่น้องอันนั้นหลงทางอย่างแท้จริงนะครับผมถ้าใครปฏิเสธสลัฟ ซอและสลัฟที่ดีงามนะครับผมเขาไม่มีทางพบสัจธรรมได้เด็ดขาดนะครับผมวัลลอฮุตะอาลาอาลัมเพราะฉะนั้น ทางเลือกอย่างที่บอกถ้าพี่น้องมีทัศนะที่พี่น้องยึดชัดเจนพี่น้องยึดเอ่อฮัมอามัดบินฮัมบัลยึดชาฟีอียึดฮานาฟียึดมาลิกีในประเด็นนี้พี่น้องก็ทำตามที่พี่น้องยึดไปเพราะถือว่าเป็นประเด็นที่เกินความสามารถของพวกเราแล้วเพราะว่าจะให้พี่น้องไปนั่ง ตรวจสอบหะดีษผมว่าไม่น่าพวกเราไม่มีความสามารถผมคนหนึ่งละไม่มีความสามารถที่ไปถึงขั้นแบบไปนั่งตรวจสอบลงลึกว่าตกลงมันซอฮีไม่ซอฮีผมก็ต้องฟังเขามา อ่าเอ่อเชคอัลบานีบอกว่าอย่างนี้อ่ะอิหม่ามซะฮาบีบอกว่าอย่างนี้ก็คือเราไม่ได้ไปลงลึกไปตรวจสอบเองเราก็ต้องไปดูระดับปราชญ์ด้านหะดีษเขาตรวจสอบมาอีกทีนึงเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับตามทัศนะไปส่วนถ้าเกิดท่านบอกว่าอาจารย์ฉันฉันมึนฉันไม่รู้อาจารย์อาจารย์ เอ่ออาจารย์ทำยังไงหรือว่าอะไรประมาณนั้นส่วนตัวผมนะครับเนื่องจากว่าก็มีนักวิชาการเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับที่บอกถึงเรื่องเอ่อว่า ตะชาฮุดที่เสริมเนี่ยเป็นตัวบทที่ไม่น่าจะสอนเนี่ย ผมไม่ใช่นักมุฮัดดิษแต่ส่วนตัวผมก็มองว่า โอเค ในเรื่องของการสุญูดซะฮวีเนี่ยผมเห็นด้วยกับอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ที่ว่าก็สุญูดซะฮวีก่อนให้สลามไปเลยทีเดียวจบไปเลยเป็นการ ปิดไปเรื่องของประเด็นคีลาฟหรือว่า เรื่องที่มันจะลงลึกเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสุซาวีก่อนให้สลามเนี่ยก็พอสุซาวีเสร็จปุ๊บขึ้นมาให้สลามเลยก็ไม่ต้องอ่านตะชาฮุด อันนี้วัลลอฮุตะอาลาอาลัมนี่คือสิ่งที่ผมเลือกและผมไม่ได้บอกว่ามันคือรอเจียผมไม่ได้บอกมันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสำหรับผมนะผมมองว่าทัศนะนี้น่าจะเป็นทัศนะที่ ใกล้เคียงกับความถูกต้องมากที่สุดวัลลอฮุอาลัมครับผมท่านใดมีความคิดเห็นใดมีข้อเสนอแนะอะไรก็ทักทายพูดคุยกันมาได้นะครับผมนี่คือบท คอร์สของเราฟิกมุกอรอนครับวันนี้เราพักกันก่อนเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในคอร์สพระนามอันไพจิตรของพวกลอสซุบฮานะฮูวะตะอาลากับหนังสือของอาจารย์สานะครับทักทายพี่น้องก่อนนะครับผม คุณสุรณีโตเอมนะครับกำลังรับชมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวะอียากุมนะครับบังอับดุลก็สลามมาวะอะลัยกุมสลามวะเราะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณอาสดาก็สลามมาเช่นเดียวกันก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องช่วยเสนอแนะช่วยคอมเมนต์ช่วยพูดกันเข้ามานะครับว่าคอร์สที่เราพูดคุยกันเนี่ยพี่น้องมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรควรจะปรับอะไรยังไงเพราะว่าส่วนตัวผมผมก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันอาจจะยากไปนิดอาจจะหนักไปนิดนะครับ พี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่าอยากจะฟังแบบสบายๆแต่ว่า คือจากเนื้อหาค่อนข้างหนักยิ่งเป็นหนังสือของปราชญ์ยุคสลัฟนะครับผมหนังสือค่อนข้างจะหนักเพราะว่าท่านทุ่มในการค้นคว้าจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่าได้บทสองบทไปอาหรับได้บ้างไม่ได้บ้างก็มาตีปีกบอกว่าเป็นสลัฟเป็นอะไรแล้วนะครับผม นี่คือความรู้ นี่คือความรู้ที่มีความทุ่มเทและมีการถ่ายทอดมาแล้วก็มีระดับปราชญ์ให้การยอมรับหนังสือชุดนี้มา เป็นจำนวนมหาศาลนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เราไม่ได้ยึดติดที่ตัวบุคคล แล้วเราไม่ได้ยึดติดว่าความคิดของคนนั้นถูกต้องเราเชื่อมั่นเพียงแต่ว่ามีเพียงกิตาบุลลอฮ์แล้วแบบอย่างจากท่านนบีมุสลิมเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพียงแต่การที่เราจะพยายามไปให้ได้สิ่งที่ถูกต้องนี้เราก็ต้องมีครูบาอาจารย์เพราะเราศึกษาเอง เป็นไปไม่ได้นะครับผมเป็นไปไม่ได้ ทั้งเรื่องความอ่อนแอในเรื่องของภาษาในเรื่องความเข้าใจในเรื่องของการทุ่มเทในเรื่องการศึกษา และยิ่งมาเจอกรณีที่มันต้องตีความแบบนี้ก็ประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับคุณตัวนะมีนครับบอกว่าเอฟนี้ค่อนข้างมึน ผมก็ เอ่อผมผมก็เห็นด้วยนะครับว่ามันค่อนข้างมึนเพราะว่าทัศนะค่อนข้างเยอะแต่ก็เข้าใจอยู่ก็อัลฮัมดุลิลละห์บารักัลลอฮุฟีกุมครับผมก็ เอ่อนั่นแหละครับมีมีอะไรแนะนำกันมานะครับเอ่อติชมกันเข้ามาได้นะครับผมเอ่อชมไม่ไม่ต้องก็ได้นะครับติเข้ามาแล้วกันอยากรู้ว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นไป ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับผมพักกันก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในพาร์ทที่สองอินชาอัลลอฮ์ครับ กับ เก้าสิบเก้าพระนามไพจิตรของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมบิวัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม